เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของผม ที่ประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถตู้บนโทเวย์เสียชีวิต เป็นข่าวดังตามหน้าหนังสือพิมพ์ในช่วงหนึ่งเลยครับ ซึ่งพี่ชายของผมก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตด้วย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่มี sixth sense และเป็นคนที่กลัวผีมาก แต่พอเรื่องมาเกิดขึ้นกับพี่ชายของตัวเองผมก็เริ่มสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง วันที่พี่ชายเสียชีวิตคือช่วงใกล้จะสิ้นปีพอดี ซึ่งปกติทุกๆต้นปีของเดือนมกราประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 เนี่ย ครอบครัวผมนัดกันไว้ว่าจะต้องกลับมาเจอกันและทำบุญบ้านด้วยกัน แต่บังเอิญว่าอุบัติเหตุดันมาเกิดขึ้นช่วงสิ้นปีพอดี เป็นช่วง2 อาทิตย์ก่อนที่เราจะได้มาเจอกัน ตอนนั้นผมเป็นเด็กอายุประมาณ 19 ครับ กำลังเรียนอยู่มหาลัยปี 2 อาศัยอยู่กรุงเทพเพียงคนเดียวไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหน เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ4 ทุ่มเนี่ย ที่บ้านก็โทรมาบอกว่าพี่ชายตายแล้ว ให้ไปดูศพให้หน่อยที่สน.นี้นะ ผมก็รู้สึกตกใจมาก แต่สิ่งที่ผมคิดได้ในตอนนั้นคือผมกลัวผี เมื่อเรื่องเกิดกับพี่ชายตัวเองผมก็จำเป็นต้องไป ตอนไปถึงสน.เข้าไปเห็นหน้าพี่ตัวเองถูกห่อด้วยผ้าคือใช่เลย ตกใจมาก ทางปอเต็กตึงและทางตำรวจเนี่ย ก็ได้นำกระเป๋าตังค์กับของที่ติดตัวพี่ชายที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุมาให้ พอดูร่างพี่ชายเสร็จคืนนั้นผมก็กลับมานอนที่ห้อง เพื่อรอไปรับศพพี่ชายที่โรงพยาบาลตำรวจในตอนเช้า เช้าวันรุ่งขึ้นผมก็ต้องไปรับศพพี่ชายที่โรงพยาบาลตำรวจ ก่อนไปผมก็แวะไปที่คอนโดของพี่ชายก่อน เพื่อไปเอาเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวนำมาแต่งตัวเป็นชุดสุดท้ายให้กับเขา ผมขึ้นไปถึงคอนโดก็ไปหยิบชุดสูทที่อยู่ในถุง เตรียมของอะไรเรียบร้อยก็เดินทางไปรับศพพี่ชายพากลับบ้าน ผ่านไปประมาณ3 วันมีอยู่คืนหนึ่ง ตอนนั้นคนเฒ่าคนแก่ ญาติญาติ คุณย่า คุณพ่อ แล้วก็คุณแม่เนี่ย ทุกคนกำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขก ไม่ได้เปิดทีวีไม่ได้เปิดพัดลม นั่งกันอยู่เฉยๆซึมๆมันปล่อยใจทิ้ง แล้วอยู่ๆคุณย่าก็พูดขึ้นมาว่า เป็ด กลับบ้านแล้วเถอะลูก ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเอาถุงใส่เสื้อสูท เสื้อผ้า รวมถึงไม้แขวนเสื้อสแตนเลสของพี่ชายที่เอากลับมาจากคอนโดแขวนไว้บนเสากลางบ้าน พอสิ้นเสียงย่าพูดปุ๊บเนี่ย ไม้แขวนเสื้อที่แขวนเสื้อสูทมันก็เริ่มแกว่งซ้ายแกว่งขวา เหมือนลูกตุ้มนาฬิกาตอนที่แกว่งไปแกว่งมา ผมเห็นแล้วรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีเลยครับ พร้อมกับเรียกย่าให้ดู ย่าดูสิ ทำไมไม้แขวนเสื้ออยู่ๆถึงแกว่งไปมาเองได้ล่ะ ย่าเห็นก็สะดุ้งตกใจตะโกนเรียกญาติๆที่กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ข้างนอกเนี่ย ให้เข้ามาดู พร้อมกับตะโกนบอกว่า มาดูสิ มาดูสิ เป็ดกลับมาบ้านแล้ว มาดูที่ไม้แขวนเสื้อกันเร็ว ทุกคนต่างก็รีบวิ่งมามุงดูตรงเสากลางบ้านที่ไม้แขวนเสื้อกำลังแกว่งไปแกว่งมาต่อหน้าทุกคน นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผมเห็นกับตาตัวเองเลยครับ ผมคิดว่าพี่ชายเนี่ย คงต้องการสื่อให้ทุกคนรู้ว่าพี่กลับมาบ้านแล้วนะ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปผมก็กลับมาเอาของที่เหลือที่คอนโดพี่ชาย นิติที่คอนโดเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า วันสองวันที่พี่เป็ดเสียเนี่ย คนที่อยู่คอนโดชั้นข้างล่างเห็นไฟห้องพี่เป็ดเปิดอยู่ และยังมีเสียงเหมือนคนกำลังทำกับข้าวอยู่ข้างบนช่วงประมาณ 3-4 ทุ่ม ประมาณว่าพี่เป็ดยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในห้องนั้น เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ 3-4 วัน ซึ่งตามความเชื่อแล้วเนี่ย คนที่เสียชีวิตไปแล้วมักจะรู้ตัวเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 3 วัน 7 วัน คนตายจะกลับมาเก็บรอยเท้า หรือบางที 3 วัน 7 วันอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายก็มี เขาก็เลยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนอย่างที่คนอื่นๆเห็นอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหัน ถ้าตามภาษาชาวบ้านที่เขาพูดกันเนี่ย เขาเรียกว่าตายโหง ซึ่งยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เขาเลยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม และคนที่เสียชีวิตในลักษณะแบบนี้ก็ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งว่า เสียชีวิตก่อนวัยอันควร เกิดจากอุบัติเหตุที่ไม่ได้เสียชีวิตตามธรรมชาติ สมมุติว่าชะตาชีวิตของเขาเนี่ยถูกกำหนดมาว่าให้เสียชีวิตตอนอายุ 60 แต่ถ้าเขามาเสียชีวิตตอนอายุ 20 เนี่ย หลังจากนั้นให้นับไปเลยว่าอีก 40 ปีเนี่ย เขาจะต้องทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือตายโหงอะไรต่างๆ เขาก็ต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนี้ตามความเชื่อ ส่วนกระเป๋าเงินที่ผมได้มาตั้งแต่วันแรกเนี่ย ผมเอามาให้ที่บ้านหรือดูเอกสารต่างๆว่ามีอะไรบ้าง จนกระทั่งไปเจอกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่ง ถูกเขียนด้วยลายมือของพี่เป็ดเอง เหมือนกับว่าพี่เป็ดเคยไปดูดวงมา พี่เป็ดเขียนไว้ในโน้ตนั้นว่า พ้นอายุ 34 ไปชีวิตจะรุ่งโรจน์และเจริญมากๆแบบฉุดไม่อยู่ แต่ห้ามไปงานศพจนกว่าจะพ้นอายุ 34 ซึ่งเมษาปีหน้าอีกประมาณ 4 เดือนจะถึงวันเกิดของพี่เป็ด แล้วเขาก็จะพ้นอายุ 34 พอดี ผมเลยลองไล่ไทม์ไลน์ดู ปรากฏว่าพี่เป็ดเนี่ยเคยไปงานศพมาครั้งหนึ่งตอนประมาณเดือนเมษา ซึ่งเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายของครอบครัวผมกับเขา ตอนนั้นพี่เป็ดถูกบังคับให้มางานศพญาติคนหนึ่ง ซึ่งพี่เป็ดก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงและพยายามปฏิเสธแล้วว่าไม่ว่างติดงานมาไม่ได้ แต่ก็ถูกญาติผู้ใหญ่ทางบ้านบังคับว่าต้องมาให้ได้ สุดท้ายพี่เป็ดจึงตัดสินใจเดินทางมา และนั่นจึงเป็นการเจอกันครั้งสุดท้าย กินข้าวด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนอกจากคุยโทรศัพท์กัน หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย พวกเราก็ได้มานั่งคุยกัน คุณแม่ของพี่เป็ดก็มาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่พี่เป็ดจะเกิดเนี่ย แม่พี่เป็ดฝันว่ามีคนเอาลูกแนบแหวนมาให้ และบอกว่าเลี้ยงให้ดีๆนะ แต่ก่อนวันเกิดเหตุแม่พี่เป็ดฝันว่ามีคนมาขอแหวนคืน แม่พี่เป็ดก็ถอดแหวนให้และเขาก็เอาไปเลย ทุกวันนี้ผมก็ยังคงฝันเห็นพี่เป็ดอยู่เลยครับ แต่ทุกครั้งที่ฝันเนี่ย ก็จะเห็นเป็นภาพในงานศพเขา เห็นเขาใส่ชุดสีขาวพร้อมกับยืนส่งยิ้มมาให้ทุกครั้ง ส่วนคุณย่าก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย เหมือนมีใครมานวดแขนให้ตลอดเลยนะ เมื่อทุกอย่างจบสิ้นหมดแล้วทุกคนในครอบครัวก็ไปร่วมทำบุญให้กับพี่เป็ดในวันสิ้นปี 62 กัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ